สวัสดีครับ ผม ManCanCook ผู้ชายทำอาหารวันนี้เราจะเป็นหนุ่มเวียดนามกันครับแน่โดยการทำเมนูที่เรียกว่า หมูย่างใบชะพลูครับ โอเค ตอนนี้นะครับเราจะเริ่มต้นจริงๆมีสามขั้นตอนนะง่ายๆข้อที่หนึ่งคือน้ำจิ้ม ข้อที่สองคือทำเนื้อหมูที่เป็น ปรุงรสชาติแล้วจะแล้วก็หมักนิดหน่อย สามก็คือห่อแล้วก็ย่างจบเลย นะครับ เรามาทำเริ่มต้นในการ ผสมหมูก่อนแล้วกันนะครับอันนี้คือหมูสับนะครับทั้งหมดเลย ว้าว ตอนนี้หมูแพงนะครับใช้อย่างประหยัดนะครับ โอเคอันนี้เป็นหมูสับนะครับ ใส่น้ำปลา พริกใส่หมดเลยนะครับ ถ้าคนกลัวเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกป่นนะกระเทียม แล้วก็น้ำตาลนะครับ ทั้งหมดนี้ ผสมให้เข้ากันทั้งหมดนะครับ โปรดิวเซอร์เราเนี่ยจะเป็นลักษณะคือเวลาทำงานจะทำหน้าตึงมาก จะไม่รู้สึกว่าแบบ เขาผ่อนคลายกับเราเลยแต่เราต้องใช้สมาธิว่าเขากำลังมีความสุข เขากำลังทำงานโอเค ผสมแบบนี้นะให้เรียบร้อย โอเคแล้วก็ พักไว้ในตู้เย็นสักสามสิบนาทีนะ ขั้นตอนต่อไปนะครับสิ่งที่เราทำคือหยิบช้อนครับ <laughs> โดนโดนโปรดิว โดนโปรดิวเซอร์บอกขี้ลืมตลอด <laughs> นี่ครับเขาเรียกว่าการถ่ายแบบ real นะครับโอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำส่วนน้ำจิ้มเวียดนามนะ วิธีการก็คือ เราจะใช้นี่ครับเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะแครอทซอย นี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมวางผ้ารองไว้เพราะมีจุดประสงค์ครับ นะวางผ้ารองไว้ วางลึกเลยไม่เป็นไร โอเคประมาณนี้ ใส่แครอทซอยนะครับลงไปเลย น้ำที่เห็นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตัวแครอทมีน้ำนะครับแล้วก็หัวไชเท้าซอย ซอยละเอียดนะครับปั่นเอาก็ได้นะถ้าอยากจะใช้ แล้วก็ลงเกลือนะครับ ถ้ากลัวเค็มก็ระวังเกลือน้อยหน่อยก็ได้ เกลือจะมี ฤทธิ์ในการดึงน้ำให้ละลายมากกว่าเดิมนะให้คายน้ำมากกว่าเดิม ผสมครับ ให้ตัวแครอทกับหัวไชเท้า โดนเกลือแล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละ คือผมเคยสงสัยตอนที่กินอาหารเวียดนามนะ เราเห็นแบบซอสนั้นมีสี น้ำจิ้มมันจะมีสีแดงๆ แล้วมีความสดชื่นนิดๆ มันคล้ายอาจารย์แต่ไม่ใช่อาจารย์นะ แท้จริงแล้วเนี่ย เขาเอาหัวไชเท้า กับ แครอทเนี่ย มาคั้นบีบน้ำออกมาแล้วผสมทำน้ำอาจารย์ครับ นี่แหละคือเคล็ดลับของน้ำจิ้ม ของอาหารเวียดนามนี่เอง บางที่เขาใช้ก็ มีแครอทซอยลงไปเลยนะ เป็นเส้นๆอะไรเงี้ย แต่ว่า ไม่รู้รสชาติ เขาทำเขาน่าจะคั้นก่อนอันนี้ด้วย อย่างนี้นะ ผสมให้เข้ากันทั้งหมดนะครับ เอ่อ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเกลือก็น่าจะ ดึงความชื้นในผักได้เยอะมากขึ้นนะ แล้วก็พอเสร็จนะครับ เราก็จะ คั้นน้ำออกมาอย่างนี้ คั้นเลย เพียงเลยไม่เป็นไร โอเค โอ้โห นี่คือน้ำหัวไชเท้ากับแครอทนะครับ ซึ่งจะเป็นเบสหนึ่งที่เราใช้ในการผสมกับ น้ำอาจารย์ จริงๆเราไม่เรียกว่าน้ำอาจารย์ แต่จริงๆเราก็รู้ว่ามันคืออาจารย์อะไร ของเวียดนาม โอเค อ่ะ เรียบร้อย อันนี้ก็พักไว้นะครับ เดี๋ยวใช้ผสมตอนที่เราทำน้ำจิ้มอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค อ่ะ ตอนนี้นะครับเราคั้นน้ำแครอทกับหัวไชเท้า ซึ่งเราโรยเกลือเพื่อให้ดึงความชื้นหรือดึงน้ำออกมานะครับ ตอนนี้นะตั้งกระทะ เออไม่ใช่สิ ตั้งหม้อ ลงน้ำส้มสายชูนะครับ หนึ่งคัพนะครับ หนึ่ง ถ้วยตวงนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาล สองถ้วยตวง บอกเลยว่าเราตั้งไฟแค่อ่อนนะ เพื่อแค่ละลายน้ำตาลนะครับ แค่ละลายน้ำตาลนะครับ ไม่ได้ทำอะไร ใส่น้ำตาลสองเท่ารับรองว่าคือ หวานแน่นอน ก็คือสิ่งที่เราทำคือเราต้องการ ในระดับความหนืด แบบเหนียวๆนะครับ ตอนที่เราตั้งกระทะเนี่ย เอ่อ ตั้งหม้อเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรนะ ทิ้งไว้เฉยเดี๋ยวให้น้ำตาลละลายเองนะครับ เต็มที่เราแค่เหวี่ยงหม้อไม่งั้นมันจะกลายเป็นผลึก อันนี้พักไว้เฉยนะครับ แล้วเดี๋ยวพอเสร็จนะ เราก็มาผสม กับน้ำแครอทหัวไชเท้า แล้วก็พริกสดครับ ตอนนี้นะครับก็ เขาเรียกว่า ละลายตัวน้ำตาลกับน้ำส้มสายชูถึงระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็แล้วแต่ชอบแล้ว ถ้าเราอยากได้เหนียวก็ ต้มต่อ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าพอแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพักไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราพักนิดนึงมันจะมีความเหนียวมากขึ้นตอนหลังนะครับ ตอนนี้มันจะพักไว้ก่อนนะครับ ไว้เตาข้าง ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำตัว มานั่งปั้น ปั้นอะไรนะครับ ก็คือ เราจะมาปั้น ใบชะพลูไอตัวเขาเรียกว่าหมูใบชะพลูกันนะครับ คราวนี้ก็ดูว่าจะปั้นแบบไหนดีนะครับ ตอนนี้ก็ต้องคิดอยู่ว่าจะปั้นแบบไหนดีให้น่าสนใจ ก็ เพื่อความสวยนะ เราจะเอาด้านเขียวไว้ด้านนอกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพันขึ้นมาข้างบนนะครับ ลองเลยแล้วกัน หนึ่งก้อน ไม่เคยทำ เราทำพร้อมกันในวิดีโอนี่แหละ ใหญ่ไปไหมเนี่ย ใหญ่ไป ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ปั้นอย่างแรกนะครับ ปั้นม้วนเลย กลมๆแบบนี้ เอ๊ะ ถ้าปั้นม้วนกลม ต้องม้วนกลมด้านนี้สิ เพื่อเป็นแนวตัดนะ มันกลมด้านนี้นะ แล้วก็หมุน ปึ๊บ แน่ เรียบร้อยสวยงาม เราก็ คิดอยู่ว่าจะใส่ยังไงดีนะ แทงมันเลยแล้วกัน แล้วก็ งัดขึ้นมา โอ้โหจะขาด ประมาณนี้ครับ ได้หนึ่งอัน แล้วมาดูว่าชิ้นต่อไปจะเป็นยังไง เราก็พยายามทำในแบบที่เราคิดว่า เหมาะสมกับใบด้วยนะ มันจะงัดไส้นิดนึงนะ ถ้าเรารู้สึกว่าน้อยไปเราอาจจะงัดใส่เพิ่มไปก็ได้ เพื่อให้ดูน่าทาน โอ้ อย่างนี้ดีกว่า ใส่เพิ่มไปเลย น่าทานขึ้น เยี่ยม อ่ะ นี่แรกนะครับ เดี๋ยวดูอันต่อไปจะทำไง ก็ทำเหมือนเดิมก่อนดีกว่า เพื่อความมั่นใจ อย่างที่บอกนะ เอาส่วนเขียวๆอยู่ข้างล่างนะครับ เวลา จี่ออกมาหรือมาทำให้สุกจะได้น่ารับประทานขึ้น หมุน หมุน แล้วก็ เอาเข็มกลัดกัดลงไป ใครมีวิธีกลัดดีๆมากกว่านี้ก็บอกได้นะ อันนี้ก็ คิดเองเออเอง ประมาณนี้ อันนี้ดูดีกว่าเมื่อกี้หน่อยนึง เราก็รู้สึกว่าอยากให้ล้นๆ เราก็เอาเนื้อมาปิด ให้มากขึ้นหน่อย ด้านข้าง ว้าว ประมาณนี้เลย เห็นไหม ได้ละ ก็ทำจนครบครับทั้งหมด แล้วเดี๋ยวเราแนะนำนาจี่กระทะกันนะครับ ตอนนี้นะครับสำหรับ นี่ครับ เขาเรียกว่า หมูย่างใบชะพลูนะครับ เรียบร้อยสำเร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยว เราจะมาย่างกันครับ โอเค ย่างครั้งนี้ผมจะไม่ ไม่ใช้น้ำมันนะ เพราะไม่อยากให้เปลือกนอกมันแบบมีความมันเยอะแยะอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องใช้เวลาไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รีบ ระหว่างนั้นจะทำน้ำจิ้มไปด้วยนะครับ รอก่อน จนร้อนก่อนนะครับ อ่า จริงๆแล้วใช้ตู้อบก็ได้นะ ประมาณสัก น่าจะประมาณสัก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาสัก สิบห้านาที แต่ทีนี้เดี๋ยวจะลองใช้กระทะดูก่อน ไม่เคยทำเหมือนกันว่าจะลองดู โอเค ผมเอากระทะกริลเพราะมันมีร่องๆนะ จะได้ไม่กลิ้งไปกลิ้งมา แล้วก็โดนผิวสัมผัสน่าจะโดนมากกว่า ก็วางไปเลย ลองวางชิ้นแรกก่อน อ่ะ วางไปอย่างนี้เลย แล้วก็ให้ค่อยค่อยๆให้สุกนะ ค่อยๆวางไป ทั้งหมดนี่แหละ อ่ะ ได้ยินเสียงแล้วตอนนี้ ช้าๆ ช้าๆ โอเค เรียบร้อย สวยงาม โอเค ได้ยินเสียงนะ ก็ใช้ไฟแบบ กลางๆนะ ค่อนข้างไปทางร้อนหน่อย อาจจะหาอะไรมาปิดด้วยก็ได้ อันนี้ผมทับไปเลยช่างมัน ถือเป็นการจี่ด้วยในตัว ทับไปเลยนะครับ ระหว่างนี้ เดี๋ยวผมจะทำตัวน้ำจิ้มนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย หายร้อนแล้ว สิ่งที่ทำคือ ตัวน้ำจิ้มนะครับ ใส่ลงไปใน ที่เป็น น้ำตาล แล้วก็ น้ำส้มสายชูนะครับ ผสมเข้าไปกับ น้ำที่คั้นมาจากหัวไชเท้า กับแครอท แล้วก็ผสมพริก พริกซอย แค่นี้เลย ได้แล้ว อันนี้คือ น้ำจิ้มสำหรับ หมูย่างใบชะพลูครับ ขอชิมหน่อยเป็นไงบ้าง โอ้ยอร่อยอ่ะ นี่เลยที่ต้องการ ชอบ เสร็จแล้วกลับมาดูต่อนะ ว้าว กำลังสวยเลย พลิกด้านหน่อย พลิกด้าน นี่ จะสังเกตเริ่มมีส่วนที่ เปลี่ยนสีนะ นี่เปลี่ยนสี พลิกด้าน ใช้เวลา สิบห้านาทีนะ ใจเย็นทำไปเรื่อย กินหมูย่าง หมูย่าง โปรดิวเซอร์จามครับ อาจจะเป็นเพราะว่าในนี้มี กลิ่นไม่ไหม้นิดๆ ว้าว สวย อ่า สังเกตว่าหมูข้างๆเริ่มสุกนะ คงต้องใช้เวลามากกว่านี้ เดี๋ยวเราก็ทำเหมือนเดิมนะ เราก็จะพักไว้แล้วก็ปิดทับเลย จนกว่าจะมั่นใจว่าสุกหมด คิดว่าใช้เวลามันสักสิบนาที แล้วก็ใช้ไป กลางๆ ค่อนข้างร้อนหน่อยนะ แต่ว่ากลางของเราก็แต่ละคนไม่เหมือนกัน เอาว่าร้อนนิดหน่อยแหละ นะครับ รอดูว่าเป็นไง ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ หมูย่างใบชะพลูนะครับ มาย่างเรียบร้อยแล้ว มาลองดูใกล้ๆนะ นี่ สวยงาม ตอนที่อบ ตอนที่ย่างอยู่เนี่ย เรากลัวไม่สุกนะครับ เราก็เอา มาอยู่ใกล้ๆกัน แล้วก็ปิดฝาแบบนี้ ประมาณห้านาที แล้วหมุนทีนึงอะไรเงี้ย ก็เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟนะครับ ตอนเสิร์ฟดึงไม้ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะเอาไม้ไปด้วยนะครับ เข้าปาก โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาจัดจานกัน โอเค ได้ยินเสียงกิ้งไหม มันเหมือนมีเสียง กังวานนิดนึงด้วย เพราะวันนี้ผมมีความสุขมากในการได้ทำหมูย่างใบชะพลูที่ตัวเองชอบกินมาตลอดเลยนะ แต่แต่ก่อนเนี่ย ผมประหยัดเวลาไปร้านอาหารเวียดนามจะไม่ค่อยได้สั่งเท่าไหร่ เพราะส่วนมากจะราคาสูงนะ วันนี้ทำเองซะเลยนะครับ ก็มาลองชิมกันว่าเป็นยังไงนะ นี่ครับ โอเค อ่ะ เอาชิ้นนี้เลยแล้วกันนะ เวลาทานก็หั่นก่อนสักเป็นชิ้นพอดีคำนะครับ เนื้อสุกนะ หยอดน้ำนิดนึง ท่วมๆ อืม อร่อยครับ โอ้ยมีความสุขมากเลยอะได้ทำเองอะ ก็ รสชาติเป็นเหมือนเป็นหมูย่างที่มีกลิ่นเหมือนกลิ่นตัวชะพลูห่อแล้วก็เหมือนชะพลูจะคายน้ำออกมาด้วยทำให้รู้สึกว่ากลิ่นชะพลูเข้าไปในเนื้อ ผมว่าก็ มันเป็นความแปลกใหม่นะที่ได้ทำเอง <laughs> แล้วก็ตัวน้ำจิ้มเนี่ยเป็น มีน้ำแครอทกับหัวไชเท้าซึ่งเป็นเคล็ดลับของน้ำจิ้มเวียดนาม บอกเลยว่านี่คือความแปลกใหม่ที่ผมรู้สึกได้เลย แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับถ้าใครไปลองทำก็ลอง ลองทำแล้วมาบอกผมว่าเป็นยังไงนะครับมาคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับหรือว่า ดูแล้วแบบวิธีของคุณแมนไม่ละเอียดเลยอ่ะในแมนเนี่ยไม่ละเอียดเลยอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์แล้วถามหรือว่า Facebook ถามหรือว่าใน ไลน์ แอดก็ได้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ